ศาลพระภูมิคือศาลที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นที่สถิตของเทพารักษ์พระภูมิ เทพารักษ์ประจำพื้นที่และสถานที่ต่างๆ ตามความเชื่อของคนไทยที่สืบทอดต่อๆกันมา เชื่อว่าหากเราไปอยู่อาศัยที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือน อาคารสถานที่หรือสำนักงานต่างๆ ก็ควรจะตั้งศาลพระภูมิ อัญเชิญเทพารักษ์พระภูมิมาสถิต เพื่อปกปักรักษาคุ้มครองคนและสถานที่นั้นๆ ถ้าหากเราจะต้องย้ายศาลพระภูมิ ก็ต้องทำพิธีอย่างถูกต้อง และถ้าเปลี่ยนศาลพระภูมิใหม่ ก็ต้องรื้อศาลเก่า แล้วนำไปวางไว้ตามต้นไม้ใหญ่หรือที่วัด เพื่อไม่ให้ศาลพระภูมิเก่ากลายเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณและสัมภเวสี ศาลพระภูมิที่เราจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังในคลิปนี้ เป็นศาลพระภูมิร้าง แล้วก็ยังมีเรื่องหลอนๆชวนขนหัวลุกอีกด้วยค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปชมสถานที่จริง และเรื่องราวที่เกิดขึ้น ติดตามชมได้ในคลิปนี้ แต่ก่อนจะไปรับชมเรื่องราว ต้องเรียนคุณผู้ชมว่านี่คือความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เรื่องราวของศาลพระภูมิร้างหลอน เกิดขึ้นที่จังหวัดหนึ่งในแถบอีสานใต้ แต่เราขออนุญาตไม่บอกพิกัด เพราะว่าเจ้าของพื้นที่ไม่อยากจะให้เปิดเผยค่ะ แรกเริ่มเดิมทีมีเจ้าของร้านอาหารมาเช่าพื้นที่ เพื่อที่จะเปิดเป็นร้านอาหาร และได้ตั้งศาลพระภูมิขึ้นเป็นคนแรก ทำพิธีอัญเชิญพระภูมิอย่างถูกต้อง เจ้าของร้านอาหารเปิดร้านได้ประมาณ ห้าหก ปี ก็ย้ายร้านไปอยู่จังหวัดอื่น มีปัญหาภายในร้านจึงย้ายร้านแบบกระทันหัน และไม่ได้ทำพิธีเชิญพระภูมิไปด้วย เจ้าของพื้นที่ให้เช่า เห็นว่าถึงจะไม่ได้ย้ายพระภูมิออกไป แต่พระภูมิก็น่าจะเป็นพระภูมิเจ้าที่บริเวณนี้ หากมีใครเข้ามาเช่าพื้นที่ก็จะได้กราบไหว้ต่อไปได้เลย แต่เรื่องไม่ได้เป็นอย่างที่เจ้าของที่ดินคิด อยู่มาไม่นานมีผู้ชายคนหนึ่งมาเช่าพื้นที่บริเวณนี้ต่อ เพื่อจะเปิดเป็นร้านอาหาร ร้านเพลงเพื่อชีวิต ได้ข่าวมาว่าผู้ชายคนนี้ก็ค่อนข้างชอบเรื่องไสยศาสตร์ด้วยค่ะ ศาลพระภูมิที่เคยตั้งอยู่ ก็ถูกแปลเปลี่ยน เป็นศาลผีปู่ย่าตายาย ผีบรรพบุรุษของผู้ชายที่มาเช่าพื้นที่คนใหม่ แล้วก็ไม่มีคนถามว่าทำพิธีอัญเชิญผีปู่ผีย่ามาอยู่ที่ศาลแห่งนี้แล้ว แล้วท่านพระภูมิที่สถิตอยู่ที่ศาลแห่งนี้ ท่านอยู่ที่ไหน ท่านยังอยู่ที่ศาลแห่งนี้หรือไม่ หรือท่านไม่ได้สถิตอยู่ที่นี่แล้ว ร้านเพลงเพื่อชีวิตตอนเปิดใหม่ๆก็มีคนเข้ามาเที่ยวดูคึกคักแต่อยู่ได้ไม่ถึงสามปีผู้คนที่เคยมาเที่ยวก็ค่อยๆหายไปจนกระทั่งต้องปิดกิจการ เจ้าของร้านเพลงเพื่อชีวิตก็ขนข้าวขนของย้ายออกไป แล้วก็ทำพิธีย้ายผีบรรพบุรุษออกไปด้วย คุณผู้ชมคะอย่างที่เราได้เรียนคุณผู้ชมไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปว่า ถ้าหากย้ายศาลพระภูมิแล้วเปลี่ยนศาลพระภูมิใหม่ศาลพระภูมิเก่าก็จะต้องทำการรื้อแล้วนำไปไว้ที่ต้นไม้ใหญ่หรือไปไว้ที่วัดหากปล่อยทิ้งไว้ ก็อาจจะกลายเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณสัมภเวสีทั้งหลาย และนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ชาวบ้านบริเวณนี้ได้พบเจอกับเรื่องหลอนๆคุณผู้ชมคะนี่คือสถานที่จริงศาลพระภูมิร้าง ที่มีเรื่องน่าพิศวง ทำให้ผู้คนแถวนี้หลอนไปตามๆกัน คนที่อาศัยอยู่ใกล้กับศาลพระภูมิร้างรวมถึงคนที่ต้องเข้าออกซอยแล้วต้องผ่านศาลพระภูมิร้างนี้เล่าให้เราฟังว่า มักจะเห็นเป็นเงาดำๆหรือเงาขาวๆซีดๆจางๆอยู่บริเวณศาลพระภูมิร้าง บางทีมองไกลๆก็เหมือนคนมายืนจับกลุ่มยืนบ้างนั่งบ้างอยู่บริเวณศาลพระภูมิร้างแต่พอเข้ามาใกล้ๆกลับไม่เห็นใครเลย แต่ที่พีคที่สุดหลอนที่สุดก็คือเรื่องราวของน้องพนักงานร้านค้าที่อยู่ติดกับศาลพระภูมิ น้องพนักงานเล่าให้เราฟังว่า มีอยู่วันหนึ่งประมาณสามทุ่ม น้องจะต้องเข็นของเพื่อมาเก็บหลังร้าน ทางที่จะต้องเข็นของจะอยู่ด้านข้างร้านซึ่งอยู่ติดกับศาลพระภูมิร้าง ในระหว่างที่เข็นผ่านศาลพระภูมิร้าง น้องได้ยินเสียงเหมือนคนเหยียบใบไม้ดังกรอบแกรบ หันกลับมาเพื่อจะเข็นของต่อ แต่หูดันได้ยินเสียงหนึ่งเป็นเสียงเหมือนคนหอบหรือคนถอนหายใจก็บอกไม่ถูก เฮ้อ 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 น้องเริ่มกลัวแต่ก็ไม่มั่นใจว่าหูฝาดไปเองหรือเปล่า แต่ก็พยายามกลั้นใจ รีบเข็นของเพื่อที่จะไปเก็บหลังร้าน น้องได้ยินเสียงจึงหันกลับมามองที่ต้นตะขบที่ขึ้นปกคลุมศาลพระภูมิร้าง น้องตกใจสุดขีด น้องเห็นต้นตะขบสั่นไหวอย่างรุนแรงคล้ายๆมีคนมาขย่มกิ่งต้นตะขบ ได้เห็นแบบนี้น้องพนักงานร้องกรี๊ดสุดเสียงแล้วก็วิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิต ทิ้งของที่จะขนไปเก็บกองอยู่ตรงนั้น คนที่ผ่านศาลพระภูมิร้างแล้วเห็นเป็นเงาเป็นวิญญาณหรือแม้แต่กระทั่งน้องพนักงาน ทุกคนก็บอกว่า หลังจากนั้นก็ไปทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้วิญญาณที่ตนเองเห็นหรือสัมภเวสีที่สิงสถิตอยู่บริเวณศาลพระภูมิร้าง แล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดว่าสิ่งที่ชาวบ้านเห็นเป็นวิญญาณเร่ร่อนสัมภเวสีหรือเปล่า แล้วท่านพระภูมิที่สถิตอยู่ที่ศาลแห่งนี้ตั้งแต่แรก ท่านยังอยู่หรือไม่ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรโปรดติดตามอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ